ไลฟ์ขายสินค้า ลูกค้า cf เข้ามาเยอะ ทำยังไงล่ะถึงจะเก็บครบทุกออเดอร์ การตกหล่นของออเดอร์อาจสูญเสียโอกาสในการขาย และทำให้ลูกค้าไม่พอใจค่ะ จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราสามารถเก็บทุกออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการสั่งซื้อได้ วันนี้เราขอแนะนำระบบ Live List หรือระบบดูดคอมเมนต์ไลฟ์สดค่ะ จะมาช่วยลดต้นทุนพนักงาน และเพิ่มความสะดวกสบายค่ะ ตัวระบบ Live List นะคะ มีข้อดีและความสำคัญกับแม่ค้าออนไลน์อย่างไร มาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง จัดการออเดอร์ที่ลูกค้าพิมพ์ cf ให้อัตโนมัติ พร้อมสรุปยอดแจ้งโอนให้กับลูกค้าใน inbox ค่ะ สอง ดู cf แม่นยำไม่ตกหล่นและยัง cf ต่อได้แม้ไลฟ์สดจบไปแล้วค่ะ สาม แสดงยอดขายคำสั่งซื้อ คอมเมนต์ ยอดแชร์ ให้เห็นอย่างชัดเจนแบบเรียลไทม์ค่ะ สี่ มีการแจ้งเตือนเมื่อสินค้าหมด และยังไม่พอค่ะ ตัวระบบสามารถ live stream พร้อมกันได้มากกว่า หนึ่งเพจ และถ้าเป็นการไลฟ์ช่องทางอื่นนะคะ ตัวระบบสามารถดึงออเดอร์มาแสดงที่หลังบ้านได้ตามปกติค่ะ ห้า การสรุปสถิติต่างๆในการไลฟ์นะคะ เพื่อให้คุณไม่พลาดการเก็บข้อมูลในเชิงลึกค่ะ หก มีการจัดการกรอบไลฟ์โดยสามารถเพิ่มรูปหรือข้อความของร้านคุณเองได้ค่ะ โดยผ่านโปรแกรม โอ บี เอส ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การใช้งานระบบไลฟ์ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ ทาง Commerzy เขาก็มีการทดลองใช้งานฟรีถึง สิบห้า วันเลยค่ะ สนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ